เพราะผมว่าการเคลื่อนไหวเข่านี้แทบไม่เหลือแล้วนะ งอ
อันนี้เป็นพี่สาว
เป็นหลัก
ไป
มารวมกับเบี้ย
เป็นแบบหอบหอบมีหอบมั่ง
หน่อยตาข้างนี้มันมัวนะตาไปหน่อยเผื่อคือมีตาข้างนึงก็อยู่
จะพาไปหาหมออยู่
ผ่าเป็นไรอ่ะ
เขาบอกเป็นหินปูนมันเป็นแบบหินปูน หอบเป็นหอบ
ที่อย่างเงี้ยนะถ้านั่งกับพื้นต้องเหยียดขาไปเลยนะ ส้วมที่บ้านเป็น
เป็นหลายอย่าง
คือจะ เก็บมาโรงพยาบาล มันก็จะมีพวก
อันนี้พักยังหวานเลยค่ะ กรอบ
ปอก ปอกตามโต๊ะไปเลย
เก็บได้ตลอดนะ
2 3ภาพหนึ่งครับ ทุกภาพครับภาพหนึ่ง
เข้ามาไว้ในโต๊ะเลย ครับเข้าไป
ใส่รองเท้าเวลาลง
ย่าเป็นอย่างค่าไฟได้เลย
ได้ก็
ไม่ต้องไป ให้น้อยส่งต่อ